สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่าน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอานะจ๊ะ พี่น้องชาวแฉ มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายนะจ๊ะ ณัชชามาแล้วจ้ะ ณัชชาเห็น ณัชชา แหมใช้แทนตัวณัชชา ตอแหลตอแหลเนาะทุกคนเนาะ <laughs> พูดเต็มปากนะทุกคน ตอแหลหน่อย ขอตอแหลหน่อยนะจ๊ะ ไอ้แมงดาเขาออกมาชี้แจงทุกคน โอ้ยทุกคน เดือนก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เดือนก็คือเดือนเหมือนเดิมนะทุกคน พูดให้มันฮาๆให้มัน ให้มีสีสันนะทุกคน อย่าคิดอะไรมาก เดี๋ยวเข้ามาฟังณัชชา ณัชชา ณัชชาตอแหลตอแหลนะ พูดให้มันเป็นสีสันอย่างนั้นแหละทุกคนนะ ขอจวดไอ้เป๋หน่อยนะ ไอ้หน้าส้นตีนทุกคน คงจะเห็นคลิปเมื่อวานเนาะ เมื่อวานที่มันขนโต๊ะขนนู่นขนนี่ ไม่ว่าจะซื้อท่อน้ำมาต่อนู่นนี่นั่น ทั้งใดทั้งปวง มึงตอแหลนะ มันบอกว่าไงนะทุกคนนะ คลิปมันออกมานั่งชี้แจงนะไอ้เป๋ ค่อยไม่ได้ด่านะครับพี่น้องครับ พี่น้องต้องฟังค่อยดีๆ ต้องเชื่อค่อยนะครับพี่น้อง ค่อยเนี่ยนะ ที่เมื่อวานเนี่ย ที่ลุงมาช่วยนู่นนี่นั่นน่ะ ทุกคนจะเห็นแล้วนะครับนะ จริงๆแล้วน่ะ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ค่อยก็ทำได้หมดแหละครับพี่น้องครับ มีคนเข้ามาเม้นค่อยว่า เมื่อวานเนี้ย ที่ให้ลุงไปซื้ออุปกรณ์มาทำท่อเนี่ยนะ แล้วก็ยกตงยกโต๊ะหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะ เขาเข้ามาเม้นถามค่อย ค่อยเห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับพี่น้อง ค่อยก็จะตอบแล้วนะครับนะ ไม่ได้ด่านะครับพี่น้องครับ ฟังดีๆนะครับ ต้องเข้าใจคนที่มีร่างกายที่เปราะบางนะครับ โถ่ไอ้หน้าหนังหี แม่งตอแหลตอแหลทุกคน แม่งออกมาคลิปนี้โคตรตอแหลเลยทุกคน เห็นแล้วหมั่นตับ ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้จักหีเต่าหีแลนนะ มึงนี่แม่งตอแหลยิ่งกว่าผู้หญิงนะ ไอ้เป๋ ไอ้หน้าส้นตีน ไอ้เหี้ย ทุกคน มันบอกว่าการที่มันน่ะนะ มันจะชี้แจงเรื่องหนึ่ง เรื่องท่อ ว่าทำไมไม่ไปซื้อกับลุง ทำไมไม่ไปจัดการเองนะ มันพูดนะ มันตอบนะ มันตอบคนเข้าไปเม้นต์เนี่ย ทำไมไอ้บักหน้าหีนะ ไอ้ดอกทอง ทำไมมึงไม่ไปกับเขา มึงเป็นผู้ชายนะ เนี่ย ไปซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยนะ ทำไมไม่ไปทำกับเขา ไปซื้อกับเขา ไปเรียนรู้เอา โอ้ยพี่น้องครับ ต้องเข้าใจค่อยนะครับ ค่อยเนี่ยนะครับ ค่อยมาอยู่ลาวเนี่ยนะ หนึ่ง ค่อยก็ใช้เงินกีบไม่เป็น ตอแหลไหม ตอแหลเนาะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นะ ค่อยเนี่ยใช้เงินกีบก็ไม่เป็น และอีกอย่างอ่ะ ค่อยเพิ่งมาอยู่ลาว ค่อยก็ต้องเรียนรู้นะ และอีกอย่างเนี่ยลุงอ่ะเขาจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยไม่ใช่คนประเทศนี้ ค่อยก็ต้องเรียน ค่อยก็ต้อง ก็ต้องให้ลุงเขาจัดการ จริงๆแล้วเนี่ย ค่อยก็ทำได้หมดนะคะพี่น้องนะ ค่อยอยู่โนนนะ อยู่มุกอ่ะ อยู่หอผีสิง เขาเรียกอะไรนะ สุสานเหลืองอะนะค่อยก็ทำหมดทุกอย่างเลยนะพี่ครับพี่น้องค่อยทำหมดแหละเวลาค่อยขับรถใหญ่แล้วรถใหญ่ไปเหยียบท่อเธอแป๊บเนี่ยค่อยก็ต่อเองแต่ค่อยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะพี่น้องนะอันนี้นะกลับมาเรื่องซื้อท่อนะคะพี่น้องซื้อท่อเนี่ยนะคันค่อยจะไปซื้อเนี่ยค่อยก็ไม่รู้จักร้านเล็กอย่างอะขับรถไปที่เซโนเนี่ยมันก็ต้อง 4-5 กิโลนะคะพี่น้องนะต้องเข้าใจค่อยนะคะพี่น้องโถ่ไอ้สัตว์ เห็นแล้วมันตับทุกคนโคตรมันตับแม่งเลยนะมันอ้างว่ามันใช้เงินกีบไม่เป็นมันต้องเรียนรู้นะแล้วก็มันไม่รู้จักร้านมันก็ต้องไปตะเวนหาซื้อนู่นซื้อนี่ไอ้แม่เย็ด มึงไม่ไปกับมันแล้วขับไปด้วยกันแล้วมึงก็จำเสร็จร้านนู้นร้านนี้กูไม่เชื่อหรอกเมื่อวานเนี่ยมึงตอแหลตอแหลนะมึงไม่อยากไปมึงอยากอยู่บ้านมึงให้เมียทำทุกสิ่งทุกอย่างกูไม่ได้เข้าข้างอีโคกนะไอ้สัตว์มึงอยู่บ้านทำอะไรอ่ะแม่ไปเหอะแม่ไปเหอะเดี๋ยวพ่ออยู่นี่นะเสร็จแล้วทำไมนั่งเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพ่อจัดการนู่นนี่นี่เมื่อวานกูดูมึงอยู่นะ พออีโคกไปเสร็จไอสัตว์หน้าหนังแตกนี่หยิบเอามานั่งแล้วก็หยิบจานเรียงนู่นเรียงนี่กันนุ่งกันหยิบไอเฮียงานอย่างนี้มันงานผู้หญิงไอสันขวานไอเฮียไอตอแหล บกมาเรื่องเมื่อวานทำไมไม่ช่วย พี่คกเรื่องการยกโต๊ะเนี่ยนะอุ้ยเมื่อวานเนี่ยพี่น้องต้องเข้าใจนะคะเมื่อวานเนี่ยค่อยไปบ้านน้องหนองในเนี่ยค่อยก็ไปยกแค่ยกนู่นยกนี่ยกกระตุกกระตุกน้ำนะ ค่อยก็ไม่ไหวร่างกายค่อยน้องข้างๆเขารู้ดีนะว่าค่อยนะสุขภาพไม่ค่อยดีค่อยเนี่ยมีโรคประจำตัวค่อยนะมีร่างกายค่อยนะเปราะบางนะแล้วก็มีโรคประจำตัวทุกคนก็รู้ดีนะครับพี่น้องครับโถ่ ไอ้เหี้ย แม่งโคตรจะดอกทองเลยทุกคนไอ้สันขวานมึงนี่แม่งตอแหลน้ำขุ่นๆนะ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับการที่ค่อย ทำนู่นทำเนี่ยนะค่อยยกมาอุ้ยค่อยก็เนาะเมื่อวานเนี่ยทำให้ค่อยเนี่ยอ่อนเพลียนะยกหลายอย่างเลยเมื่อวานเนี่ยไหนจะขนของที่น้อง หนองในให้ของมาถ้วยชงถ้วยชามคงจะเห็นคลิปค่อยแล้วนะครับทุเรศทุลังไหมครับนะเมียขับผัวหอบนะบ้าหอบฟางมาจุดนี้ได้ไงพี่น้องดูเอาแล้วกันนะครับนะครับนะคะนะแล้วก็อะไรนะช่วยน้องเตี้ยหยิบกระตุกน้องกระตุกน้ำการที่ค่อยไปอยู่บ้านน้องเตี้ยเนี่ยนะบ้านหนองในเนี่ยค่อยก็ช่วยน้องนะครับนะข้าวปรุงข้าวปลาพี่น้องก็เห็นนะครับว่าค่อยเนี่ยช่วยน้องทุกอย่างช่วยน้องออกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟน้องข้างๆก็จ่ายให้นะครับถ้าน้องหนองในไม่อยู่นะครับนะตอแหลไหมครับโคตรจะเหี้ยเลยใช่ไหมครับโถ่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งจังไรจริงๆและอย่างกรณี ที่ยกตรงยกโต๊ะอ่ะน้องคังคากเนี่ย ก็ไม่ชอบถ่ายคลิปนะครับก็เลยให้น้องคังคากเนี่ยช่วยลุงยกโต๊ะนะครับนะค่อยก็เลยถือกล้องให้นะครับใดๆก็แล้วแต่มึงตอแหลไอ้สัตว์มึงตอแหลไอ้เหี้ยฮะ บอกว่าใช้เงินกีบไม่เป็นไอ้ที่ไม่ไปกับพี่อีโคกอะนะไปซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะก็ให้น้องคังคากเขาไป ค่อยเนี่ยยังใช้เงินกีบไม่เป็นโถไอ้สัตว์ มันตอแหลทุกคนคลิปนี้แม่งโคตรตอแหล โอ้เห็นแล้วมันตับนะ และคิดเอาทุกคนต้องเข้าใจนะครับนะค่อยเนี่ยนะ ขาแข้งค่อยก็ไม่ค่อยดีโรคประจำตัวค่อยก็มีและอย่างร่างกายค่อยเปราะบางค่อยจะยกโน่นยกนี่ก็ไม่ไหวนะจริงๆค่อยทำได้หมดแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับแต่เมื่อวานเนี่ยมึงย้อนแย้งมึงไม่จับมึงไม่เหี้ยอะไรเลยมึงให้เมียมึงยกมึงหน้าตัวเมีย ไอ้กูบอกได้เลยมึงหน้าตัวเมียไอ้ดอกทองนะไอ้ตำตับตำปอตำใต้ตำตีไอ้บักคุขีไอ้หน้าหมาไอ้หน้าเลียแตดหมานะไอ้เหี้ยล้างหน้าแปรงฟันหรือยังล้างหน้าแปรงฟันหรือยังมานั่งอธิบายชี้แจงมึงไม่ต้องชี้แจงหรอกคำพูดใดๆก็แล้วแต่ที่มึงออกมาจากปากมึงมึงคือตอแหลไอ้ดอกทองนะไอ้หน้าส้นตีนนะโอ้ยทำเป็นใช้เงินกีบไม่ได้นะทำเป็นทุกอย่างทำเป็นไอ้เหี้ยแต่เดินแกว่งหำไปแกว่งหำมาอย่างกับลูกตุ้มน่ะคืออะไรฮะไอ้สัตว์ที่เวลานั่งแดกทำไมมึงวางได้ฮะ มีโรคประจำตัวนะค่อยก็กินแม้กระทั่งการกินข้าวเนี่ยค่อยก็ช่วยน้องนะครับนะค่อยไปบ้านแม่นะบ้านแม่หีโกนะครับค่อยก็ช่วยแม่นะครับพริกน้ำปลาชูรส ผงนงผงนัวค่อยก็ช่วยแม่ซื้อนะครับค่อยไม่ได้ไปกินลาล่านะครับอุ้ย คงจะเชื่อมึงหรอกไอ้สัตว์ ไอ้ส้นตีน แม่งโอ้โห ตอแหลน้ำขุ่นๆอ้างโรคประจำตัวขึ้นมาทันทีโรคประจำตัวอะไรโรคประจำตัวกูไม่ได้แดกไงแล้วโรคประจำตัวคืออะไรเอาเปรียบเมียและลูกเมียไง โรคประจำตัวอะไรคือแดกมาที่หนึ่งนะทำงานนี่มาที่สองนะไม่ใช่ที่สองนะที่โหลเลยนะมึงไม่หยิบไม่จับพี่อะไรเลยงานอย่างนี้งานผู้ชายแท้ๆถูกไหมงานเดินท่อไม่ได้ยากเลยกูก็เดินได้ต่อข้องอต่อนู่นต่อนี่ต่อเข้าไปเสร็จซื้อข้องอมึงไม่ไปเรียนรู้มึงไม่ไปกับไอแอร์น้อยมึงจะรู้ไหมไอแม่เย็ดมึงขับรถนะมึงไปลาวกี่รอบฮะทำไมมึงไปซื้อจุซื้อแบ้กับอีเตี้ยมึงไปได้ล่ะฮะเวลามึงขับไปกี่โคกอ่ะมึงจะจำไม่ได้เลยเหรอไอสัตว์มึงไปจนผุจนไม่รู้กี่รอบแล้วมึงไปซื้อไปดงไปแดกไปตะลงตลาดถามจริงมึงไม่รู้จริงๆเลยเหรอ ฮะ ไอ้แม่เย็ด ฮะ ไอ้หัวควย ไอ้หน้าส้นตีนนะ ตอแหล อุ้ย ทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเฟซด้วยนะครับ ได้เลย ไอ้หน้าส้นตีน เดี๋ยวจะกดดิสไลค์ให้มึง ไอ้สัตว์นะ กระทืบไลค์ กระทืบดิสไลค์ให้มึงนะ ตอแหลน้ำขุ่นๆ ไอ้เหี้ย หน้าด้านจริงๆ มึงเป็นผู้ชายที่หน้าด้าน อีคกภูมิใจมากเลยนะ ฮะ น้องข้างคากอะเข้าใจค่อยดี น้องข้างคากรู้ทุกอย่างว่าค่อยเป็นยังไง ค่อยน่ะมีร่างกายที่เปราะบาง ทำ คือพูดง่ายๆอะ สันดานขี้เกียจ บอกคำเดียวไม่ต้องมานั่งชี้แจง ขี้เกียจครับ หน้าตัวเมียครับนะ ไม่หยิบไม่จับละครับนะ ผัวค่อยเนี่ยมันไม่เคยทำ ไม่เคยทำก็ต้องเรียนรู้ พ่อแม่เป็นชาวนา มึงจะไม่จับ อ๋อ มึงอยู่กับพ่อแม่มึงก็แปลว่ามึงขี้เกียจนะเซ่ ไอ้สัตว์ ฮะ ไอ้หน้าหนังหี ฮะ ไอ้หน้าส้นตีน ไอ้ตอแหล ไอ้แถ ไอ้ถลอก ไอ้เหี้ย ไอ้หำแต่งเป็นลูกตุ้ม ไอ้สัตว์แม่ หำมึงเนี่ย มึงน่าจะเป็นหนามทุเรียนนะ ไอ้เหี้ย เวลามันโดนข้างซ้ายมันจะได้แทงขามึง มึงจะได้สะกิดมึงว่าไอ้เหี้ย อย่าขี้เกียจ ฮะ ไอ้ส้นตีน แหม มึงนี่แม่งไปน้ำขุ่นๆ ทำได้ทุกอย่างละครับ โอ้ย หมดสภาพพวกมึงอะ มาถึงจุดนี้เนี่ย หมดสภาพนะ บอกได้เลยนะ ไม่มีอะไรจะเหลือ เร่ร่อนมาตั้งแต่บ่อกุ้ง ร่อนไปร่อนมา จนมาได้มีที่ พอมีที่เป็นไง ชั่วคราว ชั่วครั้งชั่วคราว นี่แหละเขาเรียกว่าไอ้บักคำผาน อีพวกอยู่ที่ไหนบรรลัยที่นั่น อยู่ที่ไหนอัปรีย์ที่นั่น แม้เมื่อวานเนี่ยมึงขนของจากบ้านอีเจี้ยน่ะ แม่มึงยังหันหน้าหนีเลยนะ อีเจี้ยมันตีแสกหน้ามึงอะ ถ่ายมึงสองคนอะเป็นไง โอ้โห ขาทองเหลืองนะ หมดสภาพ อยู่เมืองไทยขับรถคันละเป็นล้าน แต่เงินคนอื่นนะ ขับรถเก๋งเกียร์โบก มาอยู่นี่อะไร มอไซค์ มอไซค์เนี่ยไม่รู้จะอยู่ได้นานหรือเปล่า ว้าย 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 ตายแล้วพี่น้อง ตายแล้ว ตายแล้ว ตอแหลจัง ไอ้สัตว์นะ ไอ้เหี้ย ไปก่อนนะจ๊ะ เอาโบโบ เอาโบโบ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาใหม่นะจ๊ะ พี่ๆ เพื่อนๆ นะจ๊ะ พี่ป้าน้าอา ณัชชาไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้ณัชชามีเวลาน้อยจ้ะ นะ ไว้เจอกันใหม่ ไว้ตอนที่ณัชชาสะดวกนะจ๊ะ ไปก่อนจ้ะ ตอแหลตอแหลเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ